อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเปิ้ลนะครับดิเลก barber นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกรรไกรนะครับกรรไกรซ้ายนะครับที่ขอกันมานะครับ ว่าช่างเปิ้ลมีตัวไหนบ้างนะครับอ่ะตัวนี้ก่อน ตัวนี้น่าจะ เจ็ด นิ้วครึ่งนะไม่ เจ็ด นิ้วครึ่งก็ แปด นิ้วครึ่งแหละลืมซื้อมา นี่ซื้อมาเล่นซื้อมาสวยๆนะครับอ่ากรรไกรมีอยู่กี่อย่างนะครับอ่าช่างเปิ้ลก็จะรีวิว แค่ความรู้ของช่างเปิ้ลนะครับ ถูกผิดก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ อ่าตัวแรกนะครับจะเป็น กรรไกรของจากัวนะครับจากัวตัวนี้จะเป็นตัวตัดนะครับ ตัวตัดทั่วไปนะครับ แต่ทำไมถึงแปลกกับเขาคือมันจะเป็นมือซ้ายนะครับ มือซ้ายมันจะดียังไง มือซ้ายมันจะดีที่ว่ามือเราจะไปวางแล้วมันจะพอดีนะครับ ถ้าเราฝืนขวาเนี่ยผมก็กรรไกรขวาไม่มีแล้วไม่ได้มีเมื่อก่อนใช้กรรไกรขวานะ แต่ตอนนี้เราต้องหากรรไกรซ้ายเพราะว่ากรรไกรซ้ายปั๊บถ้าเราใช้เนี่ยมันจะวางนิ้วก้อยพอดีเห็นไหมเนี่ยแล้วเราจะแตะมันจะรับเราพอดี แต่ขวาเราก็ใช้ได้ครับเพราะก่อนเริ่มตัดเราก็ใช้ขวาเนาะ เพราะว่ากรรไกรซ้ายค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เป็นจากัวตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้น่าจะเจ็ดนิ้วครึ่งนะ อ่าจะเป็นตัวคมตัวตัดธรรมดาเลย ตัวตัดผมธรรมดา ตัวนี้ก็ ชอบชอบอยู่อ่าเป็น เอา standard ก่อนเนาะ อ่านี่ก็เป็นตัวตัดนะครับ อันนี้ถ้าภาษาช่างเขาจะเรียกว่า reverse reverse ยังไงมันจะต่างกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีหางจับคือซ้ายเฉพาะเห็นไหม ซ้ายเฉพาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นซ้ายขวาได้ใช้ได้ครับ คู่นี้จะเป็นใช้ซ้ายใช้ขวาได้ เพราะมันจะเป็นหูแบบนี้อ่าจะขวาก็ได้นี่ เห็นไหมวางนิ้วก้อย จะซ้ายก็ได้ หรือใครไม่ถนัดถ้าเราถนัดซ้ายเราถอดตัวนี้มันถอดได้ถอดออกได้เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่า Dragon นะครับกรรไกร Dragon ตัวนี้ในภาษาช่างพวกคลาสสิก old school ตัวนี้เขาจะใช้งานกันนะครับนี่นะครับ อ่านี่เป็น Dragon นะครับ เดี๋ยวหันไปอย่างนี้หน่อยอ่าเป็น Dragon อ่าต่อไปก็เป็นตัวตัดธรรมดาด้ามทองแต่คอคดหน่อยหนึ่ง คอมันเป็นคอคอคดนิดๆเห็นไหมเนี่ยมันจะนิดนึงมันคือแต่งแต่งมาให้มันเข้ามือกับเรา ตัวนี้เห็นนะตัวนี้ผมคิดว่ามันจะพอยอะพอยดีเพราะว่ามันจะอ้อมรับมือเราเราไม่ต้องหักข้อเยอะ มันจะรับเลยเห็นไหม นี่นี่เป็นกรรไกรซ้ายเฉพาะนะครับหายากนะมันจะหายากกรรไกรซ้ายเฉพาะอะ เนี่ยนะรูปทรงสวยมีหมุดแดงเห็นไหม อ่า ต่อมาเขาเรียกกรรไกรใบพัดอ่าอันนี้น่าจะหกนิ้วครึ่งเป็นใบพัดใบพัดตัวนี้มีประโยชน์ยังไงใบพัดตัวนี้จะทำแบบพวกผม point point ให้มันมี texture ให้มันมีแบบฟรุ้งๆที่เขาเซตผมนะที่มันมีเป็นช่อๆนะเนี่ยผมก็จะอธิบายตามที่ผมมีความรู้นะครับเห็นนะมันก็ใช้ได้นะ ผมตัวนี้มันจะไม่ได้กินคมกินคมแบบนี้นะมันจะกินดันดัน ดันดันคือมันจะกินไปปลายไปปลายให้ปลายมันพลิ้วตัวเนี้ยปลายพลิ้วเซตสวยอ่า ตัวนี้จะเป็นพวกกรรไกรตัดแฟชั่นนะครับ อ่านี่ก็เหมือนกันอันนี้ อันนี้เป็นของไททันไททันช่างตัดผมก็น่าจะรู้นะอันนี้เป็นของไททัน ตัวนี้เป็นของซากุระ ซากุระเพื่อนๆช่างตัดผมก็ควรจะรู้นะศักดินาของเขาความคมอย่าได้พลาดเชีย พลาดเย็บพลาดเป็นเย็บนะครับตัวนี้นี่ก็ดันเหมือนกันเป็นใบพัดเห็นไหมใบพัดยังไง กรรไกรธรรมดาจะยาวเรียวอย่างนี้ตัวนี้เป็นใบพัดเห็นไหมมันจะเป็นใบพัดเขาเรียกใบพัดเนี่ย ตัวนี้ก็จะ point เหมือนกัน point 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 ปลายผมนะ เวลาเซตมันจะสวยอ่าจับช่อมันจะมี texture อ่า texture เขาเรียก texture ต่อไปเป็นกรรไกรซอยอ่านี่ก็เป็นกรรไกรซอยของดากอนกรรไกรซอยดากอนนะครับตัวนี้ ซอยดากอนตัวนี้ดียังไงตัวนี้เอาไว้เป็น reverse reverse เราจะเอาฟันคมไว้ล่าง เอาฟันซอยไว้ล่าง จะเอาซอยไว้บนได้หมดเห็นนะซอยล่างซอยบนได้หมดเอาซอยไว้บนซอยไว้ล่าง ปกกรรไกรปกติของเราจะเป็นฟันซอยอยู่ล่างถูกไหมเนี่ยฟันซอยอยู่ล่างอ่า แต่ตัวนี้สามารถใช้ได้บนล่างเขาเรียกว่า reverse ครับ ตัวนี้ก็ซ้ายขวาใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันก็ดัดแปลงเอาเหมือนเหมือนตัวตัดเมื่อกี้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นงานคลาสสิกโอสคูรุ่นเก่าๆเนี่ยคลาสสิกเนี่ยเขาจะเล่นตัวนี้กันในที่เขาเซตกันสมัยก่อน มันจะทำให้งานมีอารมณ์กว่านะงานมีอารมณ์มีอารมณ์แบบ มันจะดูแบบดิบๆหน่อยมันไม่ได้ว่าเนียนกริบไปซะหมดมันคือดิบๆฟุ้งๆเท่ๆ ฟุ้งไม่ใช่ไม่ดีฟุ้งเท่ก็มีนะครับ อ่านี่ก็เป็นกรรไกรซอยธรรมดาแต่มันเป็นซ้ายที่มันไม่ธรรมดา เห็นไหมครับ การจับกรรไกรก็นี่ครับตึ๊บนิ้วก้อยนิ้วนิ้วนิ้วนางเนี่ยเห็นไหม จะประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรจะหักนิดนึงเห็นนะนิ้วก้อยจะวางงี้นี่ใช้ปลายนิ้วเห็นไหมใช้ปลายนิ้วสัมผัสไม่ใช่ลอดไปอย่างนี้นะครับแต่แล้วแต่ถนัดลอดไปก็ได้ลอดก็ตัดได้แต่ถ้าปลายนิ้วมันก็จะต้องเท่หน่อยเท่หน่อย ใช้ตัวนี้ใช้นิ้วชี้กดๆหน่อยแล้วก็เห็นนะอ่า ส่วนพระเอกครับพระเอกก็คือผมจะชอบตัวนี้มาก กรรไกรซอยของดากอนนะครับมันจะกิน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงคือกรรไกรซอยทั่วไปที่เราใช้มันจะออกแบบพึบๆเลยใช่ไหม อันนี้ก็จะออกน้อยเขาเรียกออกน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ตัดผมทรงแฟชั่นแบบซอยไปปลายเนี่ยเก็บไปปลายฟึด ฟึดฟึดฟึดให้ทรงยังอยู่แต่เอาเนื้อผมออกบางๆอ่า เอาเนื้อผมออกนิดหน่อยอ่าบางคนก็ชอบแบบ อ่าเอาผมเอาไปปลายออกครับแต่ไม่ต้องออกเยอะนะมันตัวนี้มันตอบโจทย์ ถามว่าทำไมถึงกรรไกรหลายอย่างแต่ละงานมันไม่เหมือนกัน งานธรรมดาตัดทั่วไปก็กรรไกรคู่เราธรรมดาลองทรงสูงลองทรงต่ำ งานมี texture ก็จะเป็นงานใบพัดอ่างานแฟชั่น พวกอ่า ทรงผมแฟชั่นเกาหลีพวกทรงอะไรนะ อะไร drop cut อะไรอย่างเงี้ยครับพวกไอ้ เขาเรียกอะไรนะผมก็ลืมเมื่อกี้ นี่ toolbox toolbox เออเนี่ยเนี่ยพวก toolbox เนี่ยเขาจะพอพอเราตัดความยาวเสร็จใช่ไหมเราตัวเนี้ยรีดเลยรีดปลายเห็นนะปึ๊บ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 เพื่อไล่เนื้อผมให้มันบางลงนะครับอ่ะการรีวิวกรรไกรของช่างเปิ้ลก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่กรรไกรซ้ายนะครับ ถ้า คอมเมนต์เออถ้ารีวิวอะไรแนะนำอะไรผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าผมก็ตอบเท่าที่ผมรู้และที่ผมใช้จริงมันก็จะประมาณนี้เพราะผมจะไม่รู้ว่าเหล็กนี้ตีมาจากอะไรไปขุดมาจากไหนแล้วเอามาเผายังไงนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้การรีวิวกรรไกรจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับผม รีวิวครับ